มาจ้าทุกคน จะพามาเก็บมัลเบอร์รี่ประจำฟาร์มเฮา ปีนี้ลาวออกหลายจ้า ลาวออกหลาย ออกดก หน่วยใหญ่จ้า ปีนี้เป็นต้นพันธุ์ลาวนี่เป็นปีที่ 3 อุปกรณ์เพิ่นเด้นี่ อุปกรณ์เก็บมัลเบอร์รี่ เฮาจะเก็บลาว มื้อนี้เฮาจะเก็บลาวเหมิด เพราะว่าลาวง่อมแล้ว ลาวเต็มที่แล้ว เหลือก็อาจจะนิดหน่อยค่ะ คุณผู้ดูที่รัก เพราะว่าลาวง่อมแล้วเด้ ถ้าเฮาบ่ฟ้าวเก็บจักหน่อย คันเกิดว่าฝนมามื้อนี้เนาะ อุ๊ย ลาวก็จะโลนเนี่ยแหม เสียดาย เอาไปเฮ็ดน้ำมัลเบอร์รี่ค่ะ เอาไปเฮ็ดน้ำมัลเบอร์รี่ประจำฟาร์มประจำสวน นี่คือผลที่ได้จากการเป็นเกษตรกรแบบรักโลกค่ะ เกษตรกรที่บ่ใส่สารพิษ บ่ใส่อิหยังที่แบบฆ่ามดฆ่าแมง เห็นบ่นี่คุณผู้ดู เดินนำก้นกันเป็นสายอยู่นี่ค่ะ คุณมดนี่นะคะ ลาวก็จะมากินน้ำหวานจากมัลเบอร์รี่นี่แหละค่ะ ทุกอย่างเป็นมิตรต่อกัน เห็นลาวบ่ เห็นลาวบ่คุณผู้ดูที่รัก ไต่ยาวยาวอยู่นี่ เห็นบ่คะ นี่ มัลเบอร์รี่ เมื่อเฮาเฮ็ดน้ำมัลเบอร์รี่ถิ่มไว้ ถิ่ม อุ๊ย เว้าเป็นตาลิโตนแท้ พักไว้ประมาณปีหนึ่งค่ะ ปีหนึ่ง เฮาก็จะมีมัลเบอร์รี่จิบก่อนนอน ยามมื้อคืน เทื่อละเป๊ก เป๊กนี่มาจากไสหึ เทื่อละแก้วเล็กๆ นั่นแหม แล้วก็นอนหลับได้สบาย เพราะว่าน้ำมัลเบอร์รี่ หรือว่าเฮากินน้ำผลไม้ก่อนนอนเนี่ยนะคะ บ่ว่าผลไม้หยัง สิเฮ็ดให้ร่างกายเฮาเนี่ยหลับลึก รีแลกซ์ ได้พักผ่อน การซ่อมแซมก็เกิดขึ้นได้บาดที่นี่ เมื่อเฮาหลับลึก เฮาได้พักผ่อน การซ่อมแซมเกิดขึ้น พอการซ่อมแซมเกิดขึ้น ร่างกายเฮาก็กลับสู่สภาพดีง่ายเด้คุณผู้ดู พุ้นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน มีแต่หน่วยเท่านิ้วโป้งนี่ค่ะ บัดนี้ร่างกายเฮาได้รับการซ่อมแซม ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมา สดชื่น มีความสุขค่ะ โอ้ย อ่อนซ้อน อยากให้พี่น้องมาเห็นของแท้เด้ จนพางากองเนาะ มื้อนี้ก็เลยพาคุณผู้ดูเบิดสุคนมาเบิ่ง เพราะว่าจะเก็บลาวต้องเก็บ เพราะว่าอีกบ่กี่มื้อก็สิบัดนี้เข้าเมืองอีกเด้ คันเข้าเมืองกลับมา คันบ่เก็บลาวนี่ โอ้ย สิเป็นจั่งใดล่ะ โลนเต็มดินจ้า คันบ่ซั้นคุณกระรอกก็สิมาเป็นผู้เก็บแทนเฮา น้ำมัลเบอร์รี่ต้นพันธุ์เนี่ย 3 ขวบจ้า มีหนึ่งต้น สองต้น ได้พันธุ์มาจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ เพิ่นให้มา บัดทีนี้เฮาก็จะเก็บทั้งหมดเลยมื้อนี้ พอเก็บแล้วปั๊บ เฮาก็จะทำการ เพิ่นเอิ้นว่าหยังก่อ แต่งลาว ตัดลาวลง แต่งลาว เพราะว่าเพื่อปีหน้าเนี่ย ลาวจะบ่ต้นสูง บัดนี้กิ่งออกมาปีหน้าลาวเป็นหมากอีก เฮาก็จะเก็บได้ง่าย ที่สำคัญเฮาก็จะเอากิ่งลาวนี่แหละค่ะ ไปชำใส่ถุงดำ แล้วเอาไปแบ่งปัน บัดนี้เกิดฮากเกิดผลออกแล้ว บัดนี้เอาไปปลูกลงดินอีก ขยายต่อไป ปันหมู่ไปปลูก เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นสอนว่า การขยายพันธุ์ที่ดีที่สุดคือการปันหมู่ไปปลูก เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาก็เลยเชื่อฟังครูบาอาจารย์ เฮาก็สิเอาไปชำ แล้วก็จะเอาไปปันหมู่ไปปลูกจ้า โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นนำเด้ ออนซอนพุ้นนะ คือบ่ทันได้กินน้ำมัลเบอร์รี่เด้ค่ะ มีความสุขแล้วพุ้นนะ ออนซอนคิดฮอดยามมัลเบอร์รี่เนาะ รินใส่แก้วเล็กๆ เย็นๆ แล้วก็ดื่มก่อนนอนหลับสบายใจ ฝันดีมีความสุข <laughs> จินตนาการล้ำเลิศค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก DJDAO เกษตรนิวเจน อย่าลืมนะคะ ซอยพากันสร้างอาหารให้ยั่งยืนมั่นคง รักโลกอย่าทำลายเรานะคะ รักธรรมชาติ เฮ็ดเกษตรแบบดูแลสิ่งแวดล้อม แล้วก็อย่าลืมแบ่งปันหมู่เฮา พวกเฮา เพื่อนเฮา ชุมชนของเฮา เพราะว่าความเป็นคนเนี่ย สอนเฮาว่าเฮาบ่สามารถอยู่ผู้เดียวได้เด้ และเมื่อเฮาบ่สามารถอยู่ผู้เดียวได้ เฮาก็ต้องอยู่นำกันอย่างกลมเกลียวสามัคคีเด้ จั่งสิมีความสุข คันอยู่นำกันแบบบ่กลมเกลียวสามัคคี ความทุกข์ก็สิไหลเข้ามาในใจ กินน้ำมัลเบอร์รี่เป็นถังก็รักษาบ่ได้เด้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวพบกันค่ะ DJDAO Everyone can do it. Yes, we can ค่ะ